WrestleMania คือศึกแห่งสังเวียนการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการมวยปล้ำ ซึ่งได้มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายในศึกแห่งนี้ โดยหลังจากศึก WrestleMania จบลง แต่การต่อสู้และเหตุการณ์อื่นๆมันไม่ได้จบลงตามไปด้วย เพราะมันจะมี After Shock เกิดขึ้นหลังจากนี้เสมอ สถานีมวยปล้ำวันนี้ขอเสนอตอน รวมเหตุการณ์สุด After Shock หลังศึก WrestleMania ศึกใหญ่ที่สุดในวงการมวยปล้ำ โดยเหตุการณ์ After Shock แรกเกิดขึ้นหลังจากจบศึก WrestleMania ครั้งที่ สิบเก้า ในปี สองพันสาม โดยในศึก WrestleMania ปีนั้น The Rock สามารถเอาชนะ Stone Cold ลงไปได้ และในศึกรองวันถัดมา The Rock ก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้ง ด้วยการออกมาโชว์ความกร่าง ท่าทางกวนหาตีนแบบสุดๆ The Rock ก้าวขึ้นมาบนสังเวียน พร้อมกับแสดงความยิ่งใหญ่ออกมาอย่างภาคภูมิใจ ที่สามารถชนะ Stone Cold ได้ ซึ่งพี่แกก็ดีใจอยู่คนเดียวเพราะผู้ชมทั้งสนามพากันรุมด่า The Rock อย่างหนัก The Rock ถึงกับหัวเราะลั่นและบอกว่า
ฮะด่ามาเลย คนอย่างเดอะร็อกน่ะ หน้าด้านหน้าแข็งดังหิน ไม่สะทกสะท้านกับคำด่าใครๆอยู่แล้ว พวกกระจอกปากไม่ดีอย่างพวกแกน่ะทำได้แค่ด่าเท่านั้นแหละ ไม่มีปัญญาทำอะไรเดอะร็อกได้อยู่แล้วน่ะ และก็แน่นอนว่าไม่มีใครหน้าไหนกล้าขึ้นมาต่อสู้กับเดอะร็อกอยู่แล้ว ถ้าแน่จริงแล้วก็มึงก็ขึ้นมาสิ
และพี่แกก็พล่ามต่อไปเรื่อย
เอาละในเมื่อไม่มีใครกล้าขึ้นมากระทืบเดอะร็อกงั้นเดอะร็อกเนี่ยก็จะขอโม้ให้ฟังหน่อยก็แล้วกัน ว่าเดอะร็อกเนี่ยของแท้เก่งที่สุดอยู่แล้วนะเข้าใจไหม
ซึ่งนาทีนี้ไม่มีใครที่จะหยุดพี่แกได้แหละครับ โม้จริงๆ แต่ทั้งใดนั่นเอง เดอะร็อกถึงกับตกใจ
เฮ้ย ไอ้โลนไอ้โลนมันมาได้ยังไงวะ
ซึ่งนี่เป็นการเดบิวต์ของโกเบิร์กในสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี โกเบิร์กโดมาด้วยหน้าตาที่ดุดัน พร้อมกับหัวแวววาวสะท้อนแสงของเขา ของจริงมาแล้วครับ และโกเบิร์กของจริงต้องอาไฟ นี่เลยชัดเจนอย่างนี้โกเบิร์กของจริง จากนั้นโกเบิร์กก็ขึ้นไปบนสังเวียนเพื่อเผชิญหน้ากับเดอะร็อก
ว่าไงมึงอ่ะฮะ ปากดีสมคำล่ำลือเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้เห็นพรามใหญ่โตเลยนี่ ท้ามากใช่ไหม เมื่อกี้บอกว่าใครก็ได้ใช่ไหม นี่ไง กูรับคำท้ามึงแล้วน่ะ
แฟนๆบอกให้จัดการไปเลยลูกพี่ โกเบิร์กเลยจัดให้ รีบวิ่งพุ่งเข้าไปอัดเดอะร็อกอย่างแรงด้วยท่า spear เดอะร็อกถึงกับจุกหนักถึงกับร้องลั่น แล้วก็ดิ้นพล่านอย่างหมดสภาพ จากนั้นโกเบิร์กก็เดินจากไปด้วยความสะใจ ทิ้งให้เดอะร็อกทั้งจุกทั้งแค้น บอกเลยแค่เดบิวต์แบบนี้ก็สะเทือนได้แล้ว ต่อมามาดูเหตุการณ์ After Shock ครั้งนี้ เกิดขึ้นในศึก WrestleMania ครั้งที่ สามสิบ ในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งในตอนนั้นทางด้านของสาวอย่าง เอ เจ ลีกำลังเป็นแชมป์ดีว่าอยู่ และในศึกรอหลังจบศึก WrestleMania ก็มีนักมวยปล้ำสาวหน้าใหม่ ออกมาเผชิญหน้ากับเธอ ซึ่งนักมวยปล้ำสาวคนนั้นก็มีชื่อว่าเพจ และเพจไม่เคยขึ้นปล้ำบนสังเวียนค่ายหลักของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มาก่อนเลย ทางนั้น เอ เจ ถึงกับยิ้ม แล้วก็ดูถูกต่างๆนานาว่าเพจเนี่ยยังไร้ประสบการณ์ อย่าลิอาจมาเทียบกับพี่ และ เอ เจ ลีก็โม้ใหญ่เลยว่าเก่งอย่างนู้นเก่งอย่างนี้ ตัวเองนี่เก่งจนไม่มีใครเทียบได้ แล้วก็บอกให้เพจเนี่ยไสหัวไปซะ แต่ว่าพูดกันไปพูดกันมา เอ เจ ก็ดันทะลึ่งไปตบสั่งสอนเด็กใหม่จนร่วงลงไปเลย แล้วก็โชว์ปากดีว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอ แต่ที่นี่มันเป็นที่ของฉัน แชมป์ดีว่าคนนี้ โอ้โห ดูว่าไปนั่น ว่าแล้ว เอ เจ ก็ได้ขอท้าสู้น้องเพจทันที และจนแล้วจนเล่าสุดท้ายทั้งสองก็ได้สู้กัน ซึ่งในระหว่างแมตช์เพจก็ถูกเล่นงานอย่างหนัก ทำให้ เอ เจ ลีย่ามใจ จึงได้เต้นอย่างร่าเริง โดดเยงเยงเยงเนี่ย จากนั้น เอ เจ ลีก็ไปจับหัวเพจขึ้นมาแล้วก็จับล็อก แต่ด้วยความย่ามใจที่มากเกิน จึงโดนเพจเล่นงานกลับด้วยท่านี้ และเพียงไม่กี่วินาที เอ เจ ก็ดับวูบ ถูกจับกดนับสามแพ้ไปเฉยเลย ซึ่งเพจก็ทำสะเทือนวงการด้วยการที่เพิ่งเดบิวต์มาก็กลายเป็นแชมป์ดีว่าคนใหม่เลยทันที After Shock ต่อมามาเจอเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นหลังจากจบศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในปี สองพันสิบสาม ตอนนั้นทางด้านของอาเซียเมืองอุบล อัลเบโต เดริโอ กำลังเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทอยู่ ซึ่งอาเซียก็เพิ่งเอาชนะแจ็คสแวกเกอร์ สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ในศึก WrestleMania ทว่าในศึกรอหลังจบศึก WrestleMania วันถัดมาเท่านั้น แจ็คสแวกเกอร์ก็ขอแก้มืออีกครั้ง อาเซียก็ขอให้แก้มือ และก็สามารถป้องกันแชมป์โลกเฮฟวีเวทของเขาเอาไว้ได้อยู่ดี แต่ก็เล่นเอาหืดขึ้นคอเหมือนกัน และด้วยเหตุนี้เองทำให้ดอลฟ ซิกเลอร์เจ้าของกระเป๋า Money in the Bank เห็นโอกาสดีงาม จึงออกมาใช้สิทธิ์ในการท้าสู้ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวท และแน่นอนว่ากรรมการก็ต้องทำตามหน้าที่ เพราะมันเป็นสิทธิ์ของดอลฟ ซิกเลอร์ที่ใช้กระเป๋า Money in the Bank ทำให้อาเซียเดริโอก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ จึงต้องสู้อีกครั้ง และในการต่อสู้ครั้งนั้น แม้อาเซียจะสู้ขาดใจแค่ไหน แต่ด้วยความที่สภาพร่างกายที่ไม่เต็มร้อย จนท้ายที่สุด ดอลฟ ซิกเลอร์ก็เป็นฝ่ายเอาชนะไป และคว้าแชมป์โลกเฮฟวีเวทมาครองได้สำเร็จในค่ำคืนนั้น After Shock ต่อมาเกิดขึ้นหลังจากจบศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบแปด ในปี สองพันสิบสอง ซึ่งในศึก WrestleMania ปีนั้น จอห์นซีน่าได้ขึ้นปล้ำและได้พ่ายแพ้ต่อเดอะร็อก โดยในศึกรอวันถัดมา จอห์นซีน่าเดินออกมาสู่สังเวียนท่ามกลางเสียงเชียร์และเสียงโห่ที่ดังกึกก้องจากผู้คนในสนาม จอห์นซีน่าถึงกับนึกในใจว่า
<laughs> ไม่ต้องห่วงนี่มันเรื่องปกติ คือแบบว่าผมเนี่ยโดนมาบ่อยจนมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะนะ อย่าห่วงเลย
จากนั้นจอห์นซีน่าก็พูดว่า
ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะแพ้นะ แต่พอคิดเท่านั้นแหละ กูก็แพ้เลย และสิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ให้ผมทำในตอนนี้ก็คือทำให้มันถูกต้อง นั่นก็คือหน้าที่ของผมที่มีต่อทุกๆคนที่เชื่อมั่นในตัวผมยังไงล่ะ
ซึ่งในการพ่ายแพ้ในศึก WrestleMania ที่ผ่านมาครั้งนั้นทำให้จอห์นซีน่าเสียใจอย่างมาก แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะพร้อมเดินหน้าสู้ต่อไป และในตอนนั้นเองเพลงเปิดตัวที่ไม่ได้ยินมานานก็ดังขึ้น นั่นก็คือเพลงเปิดตัวของบร็อกเลสเนอร์ ทันทีที่คนได้ยินเพลงเปิดตัวของบร็อกเลสเนอร์ผู้คนที่สนามก็ส่งเสียงเฮดันลั่นอย่างกึกก้องบร็อกได้กลับมาเยือน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อีกครั้งหลังจากที่เขาหายไปนาน นี่คือนักปล้ำที่อันตรายมีความโหดและร้ายกาจอย่างมาก ด้านจอห์นซีน่าที่อยู่บนสังเวียนก็ได้ยิ้มออกมาซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่แกยิ้มเนี่ยยิ้มเพราะอะไรคิดอะไรในใจอยู่เปล่า และด้วยความเป็นคนดีของจอห์นซีน่าพี่แกจึงตบมือต้อนรับการกลับมาของบร็อกเลสเนอร์ ไงหัวเกรียนไม่ได้เจอตั้งนานขอจับมือหน่อยดิ ซึ่งแน่นอนว่าคนดีที่สุดอย่างซีน่าก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วซีน่าจับมือกับบร็อก และแล้วเหตุการณ์ที่น่าตกใจก็เกิดขึ้นเมื่อบร็อกได้จับซีน่าขึ้นมาแบกแล้วได้ลงมือด้วยการเล่นงานสายท่าไม้ตาย เอฟ ไฟ ทำให้จอห์นซีน่านอนแน่นิ่งด้วยความเจ็บปวดอยู่กลางสังเวียน และนี่คือหนึ่งในเหตุการณ์สุด After Shock ที่เกิดขึ้นหลังจากจบศึก WrestleMania ปิดท้ายกับ After Shock ครั้งนี้ศึก WrestleMania ครั้งที่ สามสิบ ในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นศึก WrestleMania ครั้งที่สนุกครั้งหนึ่งได้มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายในช่วงเวลานั้น โดยในปีนั้นทางสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ได้มอบรางวัลเพื่อเป็นเกียรติให้กับสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำนั่นก็คือ The Ultimate Warrior เพื่อบรรจุชื่อของสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำท่านนี้เข้าสู่หอเกียรติยศของสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี โดยการเข้าสู่หอเกียรติยศของ Ultimate Warrior ก็ได้ดำเนินไปอย่างยิ่งใหญ่สมกับเป็นสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำผู้ยิ่งใหญ่ ทุกคนได้ร่วมแสดงความยินดีกับตำนานนักมวยปล้ำผู้นี้ด้วยความเคารพ จนกระทั่งในศึกรอวันถัดมา หลังจบศึก WrestleMania ปีนั้น Ultimate Warrior ก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งในศึกรอ ตำนานนักมวยปล้ำผู้ยิ่งใหญ่ได้เดินออกมาและขย่มเชือกบนสังเวียนอย่างที่เขาเคยทำมาตลอด ซึ่งก็เป็นความน่ายินดีอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นตำนานนักมวยปล้ำกลับมาเยี่ยมเยียนบนสังเวียนมวยปล้ำอีกครั้ง ทว่า หลังจบศึกรอค่ำคืนนั้นไป ใครจะคิดว่าการที่ได้เห็น Ultimate Warrior ในศึกรอค่ำคืนนั้น จะเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต เพราะเพียงแค่หนึ่งวันถัดมาเท่านั้น Ultimate Warrior ก็ได้เสียชีวิตลงด้วยสาเหตุหัวใจวายเฉียบพลัน การรับรู้ถึงการจากไปของ Ultimate Warrior ในตอนนั้น ทำให้แฟนมวยปล้ำและทุกคนในวงการต่างตกใจอย่างมาก และมันน่าช็อกมากจริงๆ เพราะเมื่อคืนเราก็ยังได้เห็นเขาปรากฏตัวและได้พูดกับแฟนๆอยู่เลย มันช่างยากที่จะทำใจยอมรับได้ต่อจากนี้ โดยนี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทั้งช็อกและทั้งเศร้าเสียใจอย่างมากของทุกคนในวงการมวยปล้ำ และในศึกรอสัปดาห์ถัดมา ทางสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทั้งนักมวยปล้ำและแฟนมวยปล้ำก็ได้ร่วมกันยืนไว้อาลัยต่อการจากไปยังไม่มีวันกลับของ Ultimate Warrior สุดยอดตำนานนักมวยปล้ำตลอดกาลด้วยความอาลัย และนี่คือเหตุการณ์ After Shock ที่เกิดขึ้นหลังจากจบศึก WrestleMania ในปีต่างๆ และนอกจากนี้ก็ยังมีเหตุการณ์อื่นๆอีกมากมายที่ได้เกิดขึ้นหลังจากจบศึก WrestleMania ทุกคนช็อกและตกใจกับเหตุการณ์ไหนบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบใหม่คลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ